สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับวันนี้ผมก็จะมาไต่หอคอยนะครับ ชั้น 49 50 นะครับ ชั้น 49 เนี่ยต้องชนะโดยใช้สายว่องไวนะครับ ถึงจะได้กบดำนะ กบม่วงนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อนต้องเป็นทีมสายว่องไวถึงจะได้นะ ว่องไวตัวนี้เป็นพลังเอา สายว่องไวนะครับ ก็อาจจะง่ายหน่อยนะสายว่องไวมีค่อนข้างเยอะนะครับ ว่องไวตัวนี้ก็เป็นตัวว่องไวนี่ว่ะ หมดละ นี่ว่องไวผมมีน้อยขนาดนี้เหรอ ดารุมะ แชมเปญไปน่าไหว จะไหวไหมเนี่ย โคนี่เศรษฐีนะครับ จัดไปโอ้โห เกียร์นี่ผมใช้เกียร์ตีป้อม ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ลุยไปฮะสายว่องไวทั้งหมดเลย นี่ลืมเอาเพื่อนมาช่วย รู้สึกว่าหลายคนจะติดตรงนี้นะครับมันตึงๆไงไม่รู้เขาบอกอย่างเงี้ย ก็ไปดูหลายคนเล่นนะ โห ไอตัวไหนที่ก๊อปปี้เราเนี่ยไอตัวปากใช่ไหม โอ้โหเริ่มตึงละเริ่มตึงละ เฮ้ย ไม่น่าจะไหวมั้งเนี่ย ถ้าไม่ใช้สายว่องไวเราก็ไม่ได้ เรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้กบม่วงนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้นะ เหลืออีก โอ้โหกองนก ฝั่งบนจะแพ้แล้วเนี่ย เหลือบนอย่างเดียวนะครับ น่าจะไหวอยู่ โอ้โหไอเดียว โอเคล่วงหมดแล้ว ข้างบน ข้างบน นี่ขนาดตัว แม็กแทบทุกตัวนะครับยกเว้นตัวมืดตัวเดียวนะ ได้มาสักที ตัวนี้ก็ชนะโดยใช้ไหวพริบนะครับอันนี้ผมจะจัดทีมที่เราถนัดเลยดีกว่าเพราะมันเป็นเงินนะครับเราไม่จำเป็นขนาดนั้น ขอแค่ผ่านก็พอละ ผมหาเลือกก่อน บอสเคต้องมีครับ หาตัวที่มันลึกๆหน่อย skill ลึกๆ บอสเค ตัวชนมีละ นี่มาวาลินะครับ จูเลียส ดาวินชีก๊อปปี้นะครับ โยมิ โอเค จะได้มีตัว buff อมตะวิ่งเร็วด้วย อย่างน้อยมันก็มี Rush Attack นะ ไป รอบอสออกมา เราจะได้ปล่อยเพื่อนได้ถูกที่นะครับ ไปละ เห็นละ โอ้โห ถึกขนาดนี้เหรอ ผมนึกว่าแป๊บเดียวจะตาย โอ้โห เลือด มันมาฝั่งนี้ละ แซลลี่ป้อมบื้น ปล่อยไป โอ้โห คนเล่นใหม่เกียร์ ตัวไม่ดีเกียร์ไม่ถึกนี่ไม่ผ่านนะเนี่ย สำหรับผมมันไม่ตึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวผมมันก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะผมก็เล่นมานานละ แต่ขนาดนี้ดูครับ ก็มันจะตายอ่ะ มาเรียนกลางแล้ว โอเคครับ เนี่ยกระเด็นถอยหลังไปเรื่อยละ เหลือ 15% เอามันไปบนละ โอ้โห เหลือ 2% ตายเหอะ โอเคครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะ มาชนะเรียบร้อยแล้ว ได้ กบม่วงมาอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมไปยัดเจ้าตัวนี้ก่อน มูนชุดเยลลี่นะครับ ก็ได้อีก2ตัว ผมก็จะได้เป็นเวล 240 ได้สบายสบายหน่อย อีก 220 พูดผิด skill ลำนำเนี่ยก็จะเป็น 11 วินะครับ นี่ก็โอเคเลย เหลืออีกแค่4ตัวนะครับ มันจะมี quest เขาเรียกว่าอะไรอะ นี่นะครับ ที่เรารับเนี่ย ต้องได้ฟักทอง 28 อันนะครับ แล้วก็จะได้อีก1ตัวนะ รอแรกในส่วนของกิลเลตนะครับ ไม่ใช่เลยด่านในร้านค้ากิวนะครับ แต่ละเดือนเนี่ยมันก็ได้ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะได้อีก2ตัว ส่วน part เนี่ยผมยังไม่ได้เติมนะครับ เติมก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าราคามันค่อนข้างแพงขึ้นนะ แต่ก่อน 299 เพิ่มอีก 50 บาทนะครับ มาดูในส่วนของตัวของผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ คือผมปั้น max แทบ ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวไหนที่เราได้เยอะๆเนี่ยผมปั้นเป็น P100 ไปเลย เช่นแชมเปญนะครับ แอลิสไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่งั้นผมก็ปั้น max เหมือนกัน นะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าได้ตัว sup มาผมไม่ย่อยนะ ผมจะ สะสมไว้เรื่อยนะครับ บางทีเอามาปั้นไว้ บางทีทำเป็น P100 ไว้ดีกว่า ตัวไหนที่เรายังหาได้อยู่นะ ก็มีประมาณนี้ครับทีม ตัวนี้ก็ทำเป็น P100 ไปละ แซนลี่ดารุมะเนี่ยผมก็เก็บไว้เผื่อปั้นเป็น P100 นะครับ นี่ ก็สะสมไปเรื่อย ตัวนี้ฮันผมก็เก็บไว้เรื่อยนะครับ เนี่ยพี่โก้ผมก็ปั้นเป็น P100 นะ ทีมก็ประมาณนี้นะครับ สะสมไปเรื่อยก่อน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ID หลักก็ ผ่านค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าตัวผมเนี่ยมันก็ เล่นมานานแล้วนะครับ มันค่อนข้างครบทางนะครับ เกียร์ก็ถือว่าดีนะ ไม่ถึงกับว่าขี้เหร่นะครับ ก็มีพวกรถแร่อะไรต่างๆ เกียร์7ดาวเนี่ยก็ กี่ชิ้นไม่4ชิ้นนะครับ ตัวนี้ไม่นับนะ มันเกียร์ขี้เหร่มากเลย ตัวนี้ส่วนใหญ่ได้ฟรีนะครับ ช่องกลางเนี่ย ช่องแรกนี้ก็ได้มา4ชิ้นนะ ก็รอคริสต์มาสอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้ฟรีมานะเราเลเวลตำนานนะครับ เราก็จะได้มา ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี